มีผู้ถามมาว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยผมฝัน ว่าผีอำ ก็เลยท่องบทสวด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ พอท่องไปได้สักระยะหนึ่งสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยปรากฏว่าผีอำค่อยๆคลายลง อาการที่เรียกว่าผีอำอย่างนี้การสวดคาถาอย่างเงี้ยนะมัน คือมันก็อาจจะช่วยได้บ้างนะเราใช้เอาพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะนึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยโดยการกล่าวคาถาเนี่ย แต่บางคนก็ว่าพุทโธพุทโธพุทโธ นะ นะ หรือท่องคาถาหรือท่องเป็นในคำสวดมนต์นั่นนะ มันเป็นที่เกาะของจิตใจไง เป็นที่เกาะของจิตใจเรานึกนึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งพระพุทธเจ้าเราเนี่ย สุดยอดแล้วเก่งที่สุดแล้วถ้ามันฝ่ายอิทธิฤทธิ์ก็ดีแล้วแถมยังมีปัญญาอีกด้วย ท่านเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยอย่างนี้มันก็เป็นที่เกาะของสติเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจได้ ทำจิตใจให้เรากล้าแข็งโดยการ ฝากฝังไว้นะ กับพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ นะมันก็อาจจะช่วย ช่วยในด้านจิตใจได้บ้างทำให้จิตใจเรามีกำลัง มีสติสมาธิเพราะว่ามี ความเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์หรือพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย เวลาเราเดินไปที่เปลี่ยวๆเนี่ยบางทีเนี่ยเนี่ยเรานึกถึงครูบาอาจารย์เนี่ย หรือไปนั่งที่น่าสะพรึงกลัวเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางทีก็นึกเหรียญห้อยถึงเหรียญที่ห้อยคอเนี่ยอย่างเช่นหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตอะไร นะหรือจะเป็นพ่อหลวงพ่อ ต่างๆนะตามวัดต่างๆที่เราเคารพนับถือมันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือข้าพเจ้าเจริญสติปัฏฐานสี่นี่นะ นะในในระหว่างนี้เจริญใหม่ๆนะมันยังเจริญได้ทั้งวัน มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เราเจริญสติปัฏฐานดูใจเต้นไปเรื่อยๆแน่นเครียดโล่งไปเรื่อยๆเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ก็ที่ว่าผีมันนำเนี่ยเราก็ฝึกในการยกมือฝึกคำกำไม้กำมือขยับนิ้วเนี่ย แค่ขยับขากรรไกรเนี่ยผีกระเด็นเอาเลยหรือกระดิกนิ้วเนี่ยผีกระเด็นเลย บางทีเนี่ยถ้าผีอำเนี่ยเราจะฮึดฮัดฮึดฮัดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้มันขยับทั้งตัวนะขยับไม่ได้ถ้าขยับได้มันก็หาย ก็นี่วิธีมันเราใช้ตัวแทนไงกระดิกนิ้วหรือกระพริบตาหรือขยับขากรรไกรเนี่ยกระเด็นเหมือนกัน นี่เราได้จังเจริญทั้งเข้าไปรู้ชัดเลยเนี่ยเจริญสติในฐานกายไปรู้ชัดเนี่ย พอรู้ชัดพวกพวกนี้กระเด็นออกไปเลย นั่นเคยเจริญอย่างนั้นนะมีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีไล่ เพราะฉะนั้นการภาวนาคาถามันก็ช่วย ช่วยคล้ายๆว่า เหมือนกับกดข่มเอาไว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็อาจจะช่วยช่วยได้บ้างคลายได้บ้าง นี่เป็นคำอธิบายนะแต่ที่ดีที่สุดเราต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาคือมีทั้งสมถะวิปัสสนาพร้อม นะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกไอ้สิ่งต่างๆนี้จะเข้ามานี่เพียงแต่ว่าเรากำหนดปุ๊บเนี่ยกระดิกนิ้วหรือขยับขากรรไกรหรือก็พริบตาเนี่ย กระเด็นทันทีผีผีอำ หรือเราจะภาวนาพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังหรือว่าจะเป็นไอ้ สวดมนต์ อย่างที่ ผู้ถามถามมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเพราะเราถือพระรัตนตรัยเนี่ย เป็นที่พึ่งที่สูงสุดของเราแล้วเราก็ระลึกนึกถึงแล้วก็เอ่ยนามด้วยสติมันจะได้ คล้ายๆอยู่กับบทสวด <laughs> ผีบางตัวเนี่ยถ้ามันเข้าเนี่ยท่องคาถายังไงยังไงสวดมนต์กันดีไม่ดีผีสวดด้วยเลย <laughs> เนี่ยก็มี